สามวิธีทำให้เขาคิดถึง อยากโทรหาคุณ อยากแชทหาคุณก่อน อยากวิดีโอคอล ซึ่งมีความลับที่จะบอก สาม ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลย เราเรียกว่ากฎของการทิ้งความทรงจำดีๆร่วมกัน กฎของความทิ้งความทรงจำนะคะ มันอาจจะแตกแยกออกเป็นในเรื่องของความรู้สึกดี เวลาที่ได้อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุข หรือการทิ้งความทรงจำในเรื่องของกลิ่นที่มันละมุนเกี่ยวกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยอะพูดง่ายๆว่าการทิ้งความทรงจำดีๆเหล่านี้ค่ะ มันจะไปตราตรึงในใจของเขา เพราะอะไร เพราะว่าทุกช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตหรือได้พูดคุยกับคุณ มันเหมือนอยู่ในมนต์สะกด อืม มันต้องตาต้องใจ มันดูมีเสน่ห์ มันดูน่าหลงใหล มันดูน่าค้นหา โอเคนะคะ ข้อที่สองคือคุยกับเขาให้เขารู้สึกดี แล้วหยุดไว้ก่อนที่มันจะจบแบบธรรมดา เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะการคุย คุณต้องรู้ว่าคุณจะคุยถึงเรื่องพีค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 แล้วก็เบรกกระทันหัน ซึ่งการเบรกกระทันหันแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย ไปแล้วเหรอ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เขาจะรู้สึกแบบ เสียดาย อะไรประมาณนี้ที่แบบว่าอยากจะคุยต่ออ่ะ อยากจะแชทต่อ ประหนึ่งว่าเหมือนเขากำลังแชทหาคุณอยู่ กำลังคุยกันสนุกสนุก คุณเบรกบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ พอดีว่าจะมีงานเข้ามา ต้องไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน เขาก็จะ อ๋ออ๋อโอเค ได้ แต่จริงๆ อารมณ์เขายังค้างติดลมกับคุณอยู่ เก็ตนะคะ อันนี้คือการที่ทำให้เขารู้สึกดี แล้วก็เบรกความรู้สึกนั้น ประหนึ่งกับว่าเราอะ เหมือนใส่สารแห่งความสุขอะ ให้ให้ให้ แล้วอยู่เราก็หยุดไปเลย แบบนี้อะค่ะ มันจะทำให้คนนึงรู้สึกแบบค้าง แล้วก็สมองก็คือจะจำเรื่องราว memory ในเรื่องของความทรงจำนั้น พอค้างเสร็จแล้วมันจะทำให้มนุษย์รู้สึกยังไงคะ ไม่เบื่อ อยากตามติด อ่า แตกต่างกันนะ แตกต่างกับคนที่คุย คุยไปเรื่อยๆ ติดลมจนรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่รู้จะคุยอะไรกันเลยค่ะโค้ชเชม คืออยากคุยนะ แต่พอคุยแล้วไม่รู้จะพูดอะไร อันนี้จะเข้าสู่โหมดเบื่อ โหมดเรียบง่าย คุณเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ไหม แล้วสุดท้ายเขาจะเริ่มไม่สนุกในการคุยกับคุณ เริ่มไม่สนุกในการอยู่กับคุณ พอรู้สึกว่าไม่สนุก สมองมันจะเริ่ม เฮ้ย หรือว่ามันจะไม่ใช่วะ หรือลองไปคุยกับคนใหม่ เฮ้ย มันตื่นเต้น จำเอาไว้นะคะ ทุกครั้งที่คุยกับคนใหม่ มันตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่คุณเองถ้าอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ คุณจะต้องรู้ว่า เฮ้ย กลไกการทำงานของสมองเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมันเป็นยังไง ธรรมชาติผู้ชายผู้หญิงเป็นยังไง อยู่ในที่คอร์สออนไลน์ชื่อจิตวิทยาสอนรัก ซึ่งโค้ชเชมอะรวบรวมไว้คือสะสมข้อมูลไว้เป็นแบบ สองถึงสาม ปีมากในคอร์สนี้นะคะ ตั้งใจทำมากๆเลย เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของความรัก แล้วคุณจะไม่ผิดหวังในเรื่องของความรัก ที่สำคัญเลย คุณจะรู้ความต้องการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาโดยที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกประหลาดใจกับตัวเองมากๆด้วยเนาะ และสุดท้ายข้อที่สามค่ะ กฎที่จะทำให้เขาคิดถึงคือตัวคุณจะต้องดีขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นแบบเงียบๆ แล้วเขาจะถามคุณเองว่า เฮ้ย เขาเปลี่ยนไปเมื่อไหร่อะทำไมดูดีขึ้น ยิ่งคบแล้วยิ่งดูดีขึ้น ยิ่งคบแล้วรู้สึกว่ายิ่งใช่ ยิ่งคบแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้แหละดีที่สุดนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะอยู่ในคอร์ส จิตวิทยาสอนรักเหมือนกัน โค้ชเชมจะสอนคุณเลยว่า คุณควรจะพัฒนาตัวเองในด้านไหน ด้านไหน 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 ซึ่งมันเหมือนไปชี้จุดให้คุณเลยอะว่าคุณจะต้องพัฒนาตรงนี้ ผลดีคือกับตัวคุณ ต่อยอดชีวิตคุณได้ โอเคไหม ใครสนใจเรียน อยากปรึกษา อยากสอบถามพูดคุย เข้ามาคุยกับโค้ชเชมก่อนได้ที่แอดชะเอมค่ะ